5 4 3 2ครับ
ค่ะท่านค่ะสำหรับในวันนี้ค่ะทางสถาบันแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยสุรนารีมีความร่วมมือกันในด้านใดบ้างคะ
ผมคิดว่านะครับสถาบันอัญมณีกับมหาวิทยาลัยมทสนะครับ ผมคิดว่ามีความร่วมมือเพื่อพัฒนาอัญมณีของเราเนี่ยให้ก้าวไกล นะครับ แล้วก็เพื่อนะครับ ไม่ใช่ความสวยงามอย่างเดียว เพื่อให้สุขภาพด้วยครับ อดีตที่ผ่านมานะครับอัญมณีไทยเราเนี่ยครับ ที่ผ่านมาตั้งแต่ มีการสงครามการค้าระหว่างไทยกับ ไม่ใช่ครับกับระหว่างอเมริกากับจีนครับ ก็ถามว่ามีผลกระทบทั่วไปไหมครับ ทั่วโลกมีผลกระทบ แต่อัญมณีไทยเราเนี่ยก็ยังไม่มีผลกระทบ จนมา อดีตที่พ.ศ. 2562 เนี่ย ก็มีโควิด ก็มีผลกระทบมากับอัญมณีของเรา แต่ผมคิดว่าในอนาคตอัญมณีเราของเราเนี่ย มีการขับเคลื่อน นะครับสอง สถาบันคือสถาบันอัญมณีกับสถาบันมทส ผมคิดว่า นะครับอัญมณีของเราเนี่ย ก็น่าจะขับเคลื่อนและก็พัฒนาอย่างไว แต่ผลกระทบถามว่าผลกระทบเยอะไหมครับ มีผลกระทบเยอะเพราะอัญมณีของเราเนี่ยเป็นต้นๆของโลก และโลกมีผลกระทบ อัญมณีเราก็ต้องมีผลกระทบ แต่ ในอนาคตผมคิดว่านะครับ มีการผลกระทบแต่ ประเทศไทยเนี่ย การที่ ดู กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยดูแล้วเราได้ดูโควิดเนี่ยได้ต้นๆของโลกเลย คืออันดับหนึ่งของเอเชีย อันดับสองของโลก ใครมาชม นะครับงานอัญมณีเนี่ยก็จะรู้เลยว่ามาประเทศไทยปลอดภัยเรื่องโควิดครับ
ค่ะเป็นนะฮะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
สินค้าเพื่อสุขภาพเมื่อเอามารวมกับเครื่องประดับเนี่ยค่ะ
ผมคิดว่านะครับโอกาสที่จะมีนะครับ น่าจะ มีโอกาสเยอะกว่าเดิม เพราะอดีตที่ผ่านมานะครับมทสนะครับยังไม่ได้มาร่วม ปัจจุบันนี้นะครับมทสมาร่วมกับนะครับหน่วยงานอัญมณี คือถ้าหากสองหน่วยงานรวมกันแล้วเนี่ยผมคิดว่า น่าจะมีการขับเคลื่อนอัญมณีให้ มากกว่าเดิม ผมคิดว่าในอนาคตหลังจากโควิดเนี่ยประเทศไทยอัญมณีเนี่ยจะต้องฟื้นตัวและก็มีศักยภาพมากกว่าเดิมครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ ผมเห็นแล้วเขามีคุณภาพจริงๆครับ ครับ ผมขออนุญาตเลยนะครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เชียร์นะครับ อันนี้เรื่องจริง